สวัสดีนะครับผมชาว Last Duel นะครับผม วันนี้ผมจะมาเปิดบล็อกนะครับ main box ของ Last Duel นะครับ นี่น่าจะเป็น main box กล่องแรกเลยนะมั้งที่ผมจะลงในช่องนี้ เอ้ยไม่ดิ อาจจะมีกล่องอื่นนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่แน่ใจเวลาที่จะลงนะครับผมนั่นก็คือ main box ที่มีการ์ดของอาสนานะครับผม แล้วก็แน่นอนนะครับการ์ดของอาสนาแบบนี้นะครับผม คนที่ซื้อบล็อกนี้เนี่ยไม่น่าจะใช่ผมนะครับ แต่ก็คือมิสเตอร์
<laughs>
BUSHIDO อีกแล้วนะครับผม
ครับผม เจ้าเก่าเจ้าเดิม <laughs> ครับผม
เราก็ได้ ใช่ครับ เราก็ได้สปอนเซอร์จากเขานะครับผมเดี๋ยวเราจะมาเปิดบล็อกนี้กันมาดูว่าคราวนี้เนี่ยจะทำให้มิสเตอร์ BUSHIDO เนี่ยมีน้ำตาเหมือนกับ
<laughs> ไม่เอา
โกลัสแพ็คหรือเปล่า
โกรักไปก็เจ็บใจแล้วแหละครับได้
โอเคเดี๋ยวแกะฟอยล์แกะฟอยล์ออกก่อนอะโอเคได้แล้วนะครับผมมามาเริ่มแกะกันเลยดีกว่า
ครับ
เอา
อะ อะไรอะ
ยังขาดนิดนึงแต่ไม่เป็นไรนะไม่ได้สนใจก่อน
อ๋อเฮ้ยไม่ได้ดิเฮ้ย คุณเนี่ยเปิดอะไรเนี่ย ให้ขาดได้ไงเนี่ย เฮ้ย
อะไรเราไม่สนใจไม่ใช่อ่ะ
เราต้องเก็บกล่องไปนอนกอดนะรู้ป่ะเนี่ย
ให้คุณจะเปิดก่อนไหมหรือจะให้ผมลองก่อนซองหนึ่ง
อ่า คุณปอดเปิดก่อนเลยครับ เปิดก่อนเลย
ปอดที่อะไรโอเคนะครับอันนี้
เปิด ลิ้นพัน ลิ้นพัน
ครับผมแล้วก็จะมีการไล่การนะครับผมโอเค
เปิดแบบเซียนๆอีกรอบหนึ่งนะ
มาดู ใช่ครับผมผมนี่การ์ดไม่เคยเป็นรอยนะถ้าผมเปิดนี่
อืม ใครเขาทำการ์ดเป็นรอยกัน
โอเคโอเคครับ
normal ไปหนึ่ง
อ่า นี่ครับ normal
มอนเตอร์ธาตุไฟตัวอะไรที่ผมก็ไม่รู้จักเหมือนกันนะ
อืมมาอุ้ยมาแล้วฟอยเอ้า
อ๋อ เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
อันนี้คือที่คุณเล่นนะครับผมผมวางไว้นี่ก่อนนะ
อ่าครับแม็กซิมัมมา
แม็กซิมัมที่คุณเอ่อชินชอบอ่าต่อไป
ส่งหางมา ครับ ซองที่สองนะครับ
ลำบากให้กูเปิดให้หมดเลยไหม
เออก็
แต่มันจะไม่ใช้ดวงมึงนะ
เมื่อกี้ก็ไม่ใช่ดวง ไม่ใช่ดวงกูอยู่แล้วไอ้เหี้ยฮะ เนี่ยมันเปิดยากเปิดเย็นอย่างนะ ไม่ ไม่เซียนนะ เปิดแบบไม่เซียน
เปิดแบบไม่เสี่ยงระวังการ์ดเป็นรอยนะฮะ
ผมไม่เคยทำการเป็นวอยอยู่แล้วนะครับ การ์ดกับดักโง่ๆหนึ่งใบ โอ้ย มันเห็นข้างล่างหรือเปล่าเนี่ย ปึ๊บ มัน
เดี๋ยวเราไปไปเฟกทีหลังดีกว่า
อืม
ดูไปก่อน
เฮ้ย น่ารักดีการ์ดอะไรกันนะเนี่ย ตึ๊ด ตึ๊ด หรือ
อันนี้อะไร
<laughs> มันหน้าตามันตลกดีนะ
ตัวอะไรวะ เออ
<laughs> เออ
เออ
ของอะไรเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
จอมเวทหรือเปล่าเนี่ยเด็กคุณปะเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่จอมเวทครับไม่ใช่จอมเวท
ไม่ใช่เด็กคุณหรอ โอเค
อันนี้เป็นน่าจะเป็นไพโล
โอ้
เป็นตัวไฟ
ไม่ฟอยด้วย
วางกันโอเคมันลำบากเหมือนกันเนาะ
ลำบาก เอาจริงมึงเปิดเองเลย <laughs> เอออันนี้คือ
เอาจริงเหรอ แล้วมึงจะโทษดวงกูวะ
กูคนเลือกกล่องแล้วไงเออ
อ๋อมึงคนเลือกก่อน
เลือกกล่องแล้ว
ยังไงคือทุกอย่างมันก็อยู่ที่มึงเลือกตอนแรกแล้วใช่ไหม
ใช่ สิ่งที่ฉันเลือกคนแรกแล้ว
โอเคนั้น นั้นผมจะรับหน้าที่การเปิดซองต่อเองนะฮะ
อย่าให้เป็นรอยก็พอแล้วคุณต้องเปิดแบบ
โอ้ย
เซียน
ได้ครับผม เซียนเลย ผมนี่เปิดมาตอนแรกก็ได้ฟอยล์แล้วนะ ก็ดูเอานะครับผม นี่ครับใบแรก ใบที่สอง ใบที่สาม ใบที่สี่ ฟุ๊บ อืม อันนี้ก็เป็น deck ตัวไวเบิร์เหมือนกันเนาะ
ใช่ใช่
เดี๋ยวไว้ก่อน เอา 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 เอาแค่ฟอยล์วางแยกไว้ดีกว่า
อืมเราได้ปล่อยมาแล้วหนึ่งก็โอเค
โอเคแล้วใช่ไหม
ส่วนหางหางโผล่มาแล้ว
มันคือหางเลย
มันคือหางแหละ
มันคือหางใช่ไหม
น่าจะหางแหละ
อันนี้อันนี้อาจจะไม่ค่อยสวยนะ ซ้ายมืออาจจะเป็นแบบรกๆหน่อย โอเคครับผม
<laughs> มาลุ้นกันเลย แบบเดียวเมื่อกี้เลยปะ
อืม
อืมการ์ดมันก็จะซ้ำๆกันอย่างนี้เนาะ อ๋อ
ฟอยล์นะครับผม ทำไมฟอยล์อยู่ตรงนี้วะ
อืม ไม่เข้าใจเหมือนกัน
ฟอยล์ใบที่สองแล้วนะครับผม อันนี้คุณคุณเนาะเหมือนโผล่ใน
อืม
Starter Deck
ใช่มันมีใน starter แต่ผมไม่ได้ใช้นะเออ เอฟเฟกต์มันก็โอเคนะแต่ผมว่ามันไม่ใช่ไบเบิร์น
มัน
<laughs> ไม่ใช่ไบเบิร์น
อ๋อคือแบบคุณเป็นพวกแบบสายเลือดบริสุทธิ์
สายใช่ครับคือสายบริสุทธิ์ใช่
ต้องไวเบิร์นเท่านั้น นะฮะ นี่นะครับผม
หน้าตามน กดเฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเหี้ยรัดเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Are you serious เลยโอ้
โอ
โอ้ โหแบบว่าตก
เชี่ย
กล่องตั้งโชว์มันได้ของดีนี่เอง
เฮ้ย
<laughs> กล่องตั้งโชว์มันโคตรดีเลย
อันนี้รัดแล
โอ
รัดแล้เว้ย
ย
เชี่ยสวยสัส
เจ๊ นี่ โคตรอืม โอ้โหผมแบบ
คุ้มแล้วนะ
ผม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 เราผมแบบ
คุ้มแล้วนะ คุ้มแล้วนะ
โอ้ดีที่เราเชื่อมั่นในกล่องที่เขาเอาไว้ตั้งโชว์หน้าร้านนะ โอ้โห
คือที่เหลือแบบเปิดได้อะไรคือแบบช่างแม่งแล้วตอนนี้
จ้างแล้วครับตอนนี้คือแบบโอ้โหคุ้มแล้วครับตอนนี้
คุ้มแล้วคุ้มแล้ว อันนี้คือคลิปนี้คือไม่ไม่เกลือแล้วนะครับผมไม่เกลือแล้ว
โอ้โห ไม่เกิดแล้วครับแบบ ไม่หลั่งน้ำตาแล้วคลิปนี้
ไม่หลั่งน้ำตาแล้ว อ่ะเปิดไปไป
อ่าแล้วก็เปิดรัวๆไปเลยเฮ้ยตัวนี้มันคืออะไรนะเหมือนกันดั้มเลย
ดูเฮียเนาะ ไม่ไม่รู้เหมือนกันช่างแม่ง นี่เราเราดูเฮียแล้วเนาะพอแบบได้สิ่งที่ต้องการเราก็
มันได้สิ่งที่ต้องการแล้วอ่ะโอ้โห
เราก็แบบเออ
ไม่คือแบบตอนเราไม่ได้หวังเลยนะก็คือเอาที่คือไม่ได้หวังเลยว่าจะได้เป็นรัดแรอะไรอย่างเงี้ยแบบขอให้ได้ขอให้ได้แค่ monster ใช่
คือคือคือตอนคือกู เออคือตอนแรกคือ ขอให้ได้ก็พอใช่ไหม อันนี้คือแบบได้เป็นรัดแลด้วย
ขอให้ได้โอ้โหรัดแรเลยอ่ะครับ แม่งโคตรสุดเลย อืม
ไม่ได้นับด้วยนะว่าว่ากล่องนี้มีกี่ซอง
อ่าเราเราไม่ต้องนับหรอกมันก็น่าจะเท่าของโกนะไอ้โก
สิบห้าสิบห้า สิบห้า ใช่มีสิบห้าซอง
โกแพ็ค
ซองละอุ้ย โอ้โห อะไรเนี่ย
อืมอะไรอ่ะ
อันนี้ของกาคุโตะครับ กาคุโตะ
โอ้
เด็กของไอ
แต่เราก็ได้เป็นแบบฟอยล์เยอะอยู่นะสามใบแล้ว
ใช่ใช่
แต่ถ้าเทียบกับโกแพ็คโกแพ็คนี่คือมีฟอยล์ทุกซองเลยใช่ไหม
เออ แต่คุณได้รัดแลแค่รัดแลแบบนี้คือแพงกว่า
โอ้โหผมแบบ ผมแบบว่าจะเอาไปใส่ซองแบบว่าแบบหนาแน่นแบบ
ราคากล่องอีกนะ ได้ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวให้คนดูเขาดูก่อนมึงใจเย็น
เออ
ใจเย็นนะแล้วซองคุณนี่คือชั้นเดียวด้วยนะตอนเนี้ยไม่ได้มีช่องคุมข้างนอก
เออ โอ้ ไม่มีอะไรแต่พอได้รัดแรมาแล้วแบบตอนนี้คือตื่นเต้นกับรัดแรแล้ว
ไม่ค่อย ตื่นเต้นเลย
<laughs> ตื่นเต้นกับรัดแรแล้วเป็นอะไรที่ไม่ไม่นี่ไงบอกไม่คาดหวังก็จะไม่ผิดหวังลองใช่
ช่องนี้มีรัดแลออกมาในคลิปแล้วนะครับผม
อืม
คลิปอื่นนี่
แล้วแต่ตอนที่ผมดูนี่มันมัน deck ไวเบิร์นเหรอครับเนี่ยผมมันดูแบบไวเบิร์นน้อยจังเลยนะ
เออ มันผสมนะมันผสมนะมันไม่ค่อยมีการของไวเบิร์นเลยนะ
มัน มันมีตัวอะไรก็ดูนะ
อืม
ไวเบิร์นอยู่ไหนกัน
อะไรวะเนี่ย
เนี่ยมันไม่มีไวเบิร์นเลยครับเนี่ย
เหลือสามซองสุดท้ายแล้วนะครับขอให้ได้
เออ แล้วก็
maximum อ๋อสี่ซองสี่ซองได้อยู่
โอ้ยเออ maximum ต้องการเหมือนกันนะ maximum
อีกอีกสักสองใบพอเนาะ
ขอ maximum foil สักอีกใบหนึ่งก็ดีครับ
โอเค
แต่อย่าเอาซ้ำนะ <laughs> เออ
ไม่ไม่น่าออกซ้ำไม่น่าออกซ้ำ
แต่ถ้ารับอีกอันนี้ก็ดีเอ้ย
อุ้ย
โอ้เวทฟิลฟอยโอ้
โอ้เวสฟิลฟอย อันนี้ที่
แล้วผมมีอยู่สองใบนะขาดอีกใบหนึ่งพอดีเลย
เออเออโอเคแล้วเป็นฟอยล์ด้วย
อืม ใช่ฮะ อันนี้ใบสุดท้ายยัง
อย่างอย่างเขาเหลืออีกกี่ซองวะอีกสองซองเลยนะอีกเยอะเลย
อ๋อ โอ้ ยังหวังกับ maximum นะครับยังหวังกับ
การนี้ออกบ่อย
maximum foil อยู่นะครับ
ใช่ครับผม
เท่าที่ดูมานี่แบบว่า
ยังไม่ค่อยมี
ไวเบิร์นอยู่ไหน
ไวเบิร์นอยู่ไหนนอ
ไวเบิร์นอยู่ไหน อาจจะเป็นการแลกเปลี่ยนเท่าเทียมก็ได้นะครับกับการได้รัสแลอะไรอย่างนี้
อ๋อ นั่นสินะ เมื่อกี้คือกระโดดเลยนะ
กระโดด
ตกใจตกใจจริงจัดเมื่อกี้
<laughs> ไม่คิดจริงๆว่ามันจะได้เป็นรัดแล
อันนี้ใบหลังเป็นฟอยล์การ์ดอะไรวะเนี่ย
ไม่มีอะไรแล้วใช่ไหม การ์ดกับดักอะไรก็ไม่รู้นะ
กับดา รู้สึกว่าจะครบแล้วนะเพราะว่าเห็นเขาบอกมันจะออกแค่สี่เอ้ยหกใบนะถ้าถ้าจะไม่ผิดแปลว่าอันนี้น่าจะไม่มีแล้วอะแต่ว่าโอ้โห
อ๋อ โอ้แต่ โอ้แต่ว่าโอ้ได้นะดีอยู่นะได้ maximum มาถึงจะเป็นทรงหางก็เถอะจริงๆอยากได้ส่วนหัว <laughs> เออ
เออ โอเคไม่มีแล้วครับผม
ไม่มีแล้วเนาะไม่มีอะไรแล้วนะครับอ๋อ ที่ได้มาก็โอ้ที่เป็นฟอยล์ก็คือตรง deck มาอยู่เท่าไหร่ฮะ
อืมสองใบสาม
สองสามใบสามสามใบฮะแล้วก็คือรัดแหล่ด้วยนะครับ
อืม ใช่ครับผม
โคตรคุ้มค่าสมราคาเลยนะครับ
อันนี้คือ อันนี้คือทั้งหมดนะครับความเสียหายเอ้ยไม่ใช่สิ่งที่
ความเสียหาย
คือสิ่งที่เราได้ในวันนี้ฮะอันนี้ก็มีอันนี้อันนี้เป็นของกาคุโตะเนาะไอตัวหัวม่วง
โผล่มาไงก่อน
ครับแล้วก็มีอันนี้นะครับผมก็มีเวทฟิล โอ้เวทฟิลสวยมากอันนี้คือฟอยล์ทั้งใบเลยนะไม่ใช่ทะลุช่องออกมาเลยโอเค
สวยจริงเนี่ย
ก็มีอันนี้ครับส่วนแม็กซิมัมนะครับเป็นหางก็มีการ์ดกับดักนะครับแล้วก็ไฮไลท์นะครับของอันนี้
แม็กซิมัมห่างครับ
นี่เลยครับรัดแลอันนี้คือมากกว่าฟอยล์นะคือมันจะเหมือนข้างในมันจะเป็นเหมือนแบบเหมือนเป็น
โอ้
ultimate อ่ะ
แต่การมันดูนูนๆหรือเปล่านะอืมใช่นะ
มันนูนๆใช่เออใช่มันนูนเฉพาะตัว monster นะแล้วก็ background คือมันเป็นฟอยล์ทั้งใบแล้วมันนูนแล้วมันเคลือบด้วยเห็นปะเห็นที่เป็นเกล็ดๆปะอันนั้นคือเคลือบแบบเหมือน
ใช่ อืม ใช่โอ้โห
parallel อ่ะ
หาซองมาใส่เลยคุณไม่ได้ทำการเป็นรอยเนาะคุณ
ไม่ไม่ทำครับผมผมดีนะ
เล็บของคุณแบบว่าปลอดภัย
ไม่มีเล็บไม่มีกูตัดเล็บ โอเคนั้นก็เดี๋ยวขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะเพราะว่ามีคนอยากจับการ์ดของตัวเองแล้วนะผม
<laughs> ใช่ แบบว่าบอกนี้ผมไม่หลั่งน้ำตาแล้วนะครับ <laughs> เออว่าขอบคุณที่จะมาดูกันนะครับถ้า
โอเคอ่ะบอกลาบอกลา
ถ้ามันมีบล็อกใหม่ก็อาจจะมาเปิดอีก <laughs> ครับนี่คือใบฟูของผมเองนะครับอาสนะ
ใช่ใช่ โอเคครับ
<laughs> ครับผมขอบคุณครับ